ไม่รู้เป็นไรเวลามาเกาหลีในหนึ่งมื้อของแต่ละวันจะต้องมีปิ้งย่าง ถามว่าต่างจากเมืองไทยไหมตามร้านปิ้งย่างสไตล์เกาหลีบอกเลยแทบจะไม่ต่างค่ะ แต่พอมาเกาหลีก็คือขาดไม่ได้ ในแต่ละวันหนึ่งมื้อจะต้องมีปิ้งย่างจริงๆค่ะทุกคน แล้วก็เอาเนื้อติดมันหมูติดมันเป็นอะไรที่ที่สุด คงเป็นเพราะว่าอากาศหนาวก็เลยอยากจะกินปิ้งย่างร้อนๆแล้วก็เนื้อติดมันนุ่มๆมั้งเนาะโทษอากาศไปก่อนจริงๆแล้วอาจจะเป็นที่ตัวเรานี่แหละ ที่อยากจะกินตลอดเวลา แล้วเนื้อหมูที่นี่นะคะ ของเขาดีมากๆเลยค่ะทุกคน ส่วนน้ำจิ้มเราก็พกมาเองด้วย ดูเนื้อเขาสิคะกินเพลินเลยค่ะ และอันนี้เขาเรียกว่าผักอะไรก็ไม่รู้อะ พี่โซนีบอกให้คุณแม่ลอง เพราะคุณแม่ปกติไม่ค่อยชอบกินผัก อร่อย คืออร่อยทุกอย่าง เวลามาเที่ยวเนี่ยเรื่องกินเรื่องใหญ่มีความสุขกับการได้กินมาก แต่ละสิ่งก็คือมันโซเดียมล้วนทำลายสุขภาพล้วนๆ มาอีกจานหนึ่งแล้วค่ะ เบอเริ่มเบอเทิมเลย มื้อเที่ยงจบไปแล้วก็ไปเดินหาอะไร อร่อยๆต่อค่ะ ตามคาเฟ่ต่างๆ แล้วก็มาถึงมื้อเย็นอีกแล้วค่ะทุกคน เห็นหรือยังคะ กินตลอดเวลาจริงๆ มื้อเย็นจะเป็นอะไรไปได้ อากาศหนาวๆแบบนี้ยิ่งวันนี้อากาศลงเยอะค่ะ หนาวมาก เราก็เจอเป้าหมายของเราแล้วค่ะ นั่นก็คือชาบูจ้า มันน่ากินมากเลยค่ะทุกคน ดูสิคะ เนื้อมาเป็น